เพื่อนๆเราไปเก็บสะเดาฝรั่งกัน มันกำลังออกเพื่อนๆเริ่มออก ตรงนี้หอยเรา น้ำขึ้นแล้วที่แรกโอ้ตอน Neeramon มา น้ำลงเต็มเลยทางนู้นเหมือนกัน หอยเต็มนะ แต่เราจะเดินยากตรงเนี้ย เพราะเป็นที่ของพีวัตเนาะ นี่ไปเก็บไอ้นี่กันเพื่อนๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้คุยสุกคนเด้อพี่น้องเด้อมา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 เก็บสะเดาฝรั่งกัน สะเดาฝรั่งของเราก็เริ่มออกแล้วนี่ เป็นใดๆกำลัง อ่อนๆเยอะๆเลยพี่น้อง หมากมันก็กำลังออก เฒ่าไว้ได้ต้นนี่ค่ะ มาเด้อมาเก็บนำกันสุขูสุคนนี่ สะเดาฝรั่งเอาไปลวกกินกับแจ่วกบแจ่วเขียดแจ่วปลาแซ่บๆพี่น้องออกขมๆไผ่ขี้บ่ออกอะแนะนำเลย สะเดาฝรั่งเลยจ้ะ เป็นยาระบายอย่างดีเลย ภาษานอร์เวย์เขาฮ้องอักส์เนาะ ภาษาอังกฤษจักแม่นยังมึนตึ๊บ <laughs> งามพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะงามค่ะพี่น้องยอดอ่อนๆเลย มามามาเก็บนำกัน ไปลวกกิน กับกบกับเขียดเจียวกบเจียวเขียดนี่พี่น้องเจียวปงเจียวปลาเนี่ย พุ่นนะเห็นไหมเนี่ย แซ่บ Neeramon มากิน นี่เขา ลักษณะที่กินได้ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ด้วยพี่น้อง บางคนก็จะบอกว่าต้นมันแบบนี้กินบ่ได้เพิ่นว่า ต้องเป็นกาบเป็นเปลือก แต่ว่า Neeramon กินแล้วพี่น้องไม่ไม่มีปัญหา มีคล้ายๆตัวผู้ตัวเมียนะสองสายพันธุ์นะพี่น้อง บางคนก็จะเลือกเก็บต้นที่มันเป็นกาบเป็นหยังนะเป็นเปลือกเปลือกไม้เป็นกาบไม้นะ นี่หมากมันฟักมันพี่น้อง หมากมัน มามาเก็บน้ำกันด้วยเนี่ยว้ายว้ายว้ายยอดอ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย ริมทะเลต้นนี้ต้นใหญ่มาก มาไวไปไวทุกปีแล้วนะต้นนี้นะ เก็บเอาใครขี้ไม่ออกใครขี้ยากนะเพื่อนๆพูดแบบไม่ไม่สุภาพเลย <laughs> Neeramon ก็ มาเอานี่เลยแนะนำเลยเนี่ยถ่ายบออกขี้บออกเนี่ย ลวกเลยแหละหายรสชาติมันก็จะขมๆพี่น้องลวกกินกับเจียวปลาเจียวกบเจียวเขียดมานะแซ่บกินกับน้ำพงน้ำพริกมานะ อักส์เนาะภาษานอร์เวย์ ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง สะเดาฝรั่งมาเก็บนำกันสุขุสุคน ฟังเสียงนกเสียงกาไปน้ำธรรมชาติบรรยากาศทะเลพี่น้องกับ Neeramon เนี่ย ต้นนี้มันออกเร็วกว่าปีเนาะยอดอ่อนๆมันว้ายงามค่ะพี่น้องเอ้ย ขี่บอกก็มาเอานี่แหละไปตอกลงพี่น้อง <laughs> <laughs> ยาระบายอย่างดีเลยเลยเนี่ย ออกเร็วคู่ปีต้นเนี่ย งามค่ะ เก็บหอยไปพร้อมเด้อมื้อนี้ว้ายเขาไปติดตามให้ Neeramon เด้อ Neeramon จะเอาลงอีกคลิปนึงพี่น้อง ขี้ข้านปีน ยอดใหญ่ๆมันอยู่เทิงๆลวกกินมันละแซ่บแท้ๆเนี่ยกินกับเจียว กบเจียวเขียดเจียวปลาเนาะว่าแล้วก็เอาปลามาเจียวกินกันนะพี่น้อง ได้ได้บรรยากาศขนาดมาซอย Neeramon เก็บเดินนี่ได้มีแต่ยอดงามๆพุ่นนะอุโลอุลัวอยู่ น้ำก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นอย่างนี้เด้อที่กินได้มันจะมีสีเขียวอมม่วงอีกแบบนึง แต่พันธุ์นี้ Neeramon มากินพันธุ์นี้มันจะบ่เฟื่อนพี่น้อง ขมไหมก็ขมนะ อีกพันธุ์หนึ่งสีฝาด ได้ยินเสียงนกเสียงห่านอยู่พี่น้อง มันมาหากินหมกหอย ต้นเบอเร่อแล้วมันกำลังแตกพี่น้องเอ้ย เอามาไว้เนาะ นี่ผักกาดสนิมพี่น้อง ผักกาดสนิมอันนี้ Neeramon ไม่เคยกินนะ ใช่ไหมใช่ผักกาดสนิมไหมเพื่อนๆ ช่วยดูหน่อย นี่ ไม่เคยเก็บกินนะ เพราะกลิ่นเขาเหม็นเขียว Neeramon ไม่ค่อยชอบกลิ่นเขา ใช่ไหมเอ่ยใช่ผักกาดสนิมไหมแถว Neeramon ไม่มีคะน้าทะเลนะเพื่อนๆคะน้าทะเลไม่มีแต่ Neeramon จะเดินวนมาเก็บตรงด้านล่าง มาดูหอยด้วย ดูสิแถวนี้หอยหอยมีไหม เพราะว่าอะไรนกมาไม่ทันนกเมื่อเช้านกเต็มเลยตรงนี้ นี่เปลือกเหลือแต่เปลือก ฝั่งทางนู้นอีกฝั่งหนึ่งนกเต็มเลยทางนู้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอขอแวบดูหอยแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ไข่อย่างไข่ปูป่ะพี่น้องดูไข่อย่างนี้ เป็นไข่เป็นไข่ ปูน้อยป่ะใช่มันยัง มาไม่ทันนกหรอกนกมันกินหมด ฝั่งนู้นก็อีกฝั่งด้านหนึ่งนะฝั่งนู้นนะเพื่อนๆแต่ Neeramon ลงไปยาก นี่เป็นไง บรรยากาศสภาพแถวเฮเบเนตเราเออวิวทิวทัศน์ เก็บหอยไปพร้อมเก็บพักเมื่อพร้อมแล้วแหละเฮามาเฮ็ดงานก็ได้เมื่อมันเสียเที่ยวนะพี่น้องว้าย เหลือแต่เปลือกทางนี้ก็ได้บางหอย นกมันเก็บกินหมดละ โอ้ย ป้าเฮาไปเอาพักตรงนี้ดอนล่างนี่สักหน่อยนึงแล้วก็เมื่อพี่น้อง มามาซอยนี่ละมนเก็บนี่เห็นบ่เนี่ยต้นบักไงบักไงพุ่นนี่ ว่า ยอดใหญ่ๆมันอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย นะพี่น้อง หมากมันคล้ายๆกับไอ้หมากไอ้ลิ้นฟ้าเลยได้เวลามันเวลามันอันนั้นนะ เวลามัน ใหญ่แล้วนะคล้ายๆกับหมากลิ้นฟ้านะ แต่สีนี่ มันยัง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 น้อยยังน้อยยังหนุ่มกินได้เลยพี่น้องหมากมันก็ได้ กินได้นะ นี่ ถ้าสีขาวๆแล้วก็คือมันแก่เนาะ มาเก็บสะเดาฝรั่งกัน Neeramon พี่น้อง มาพี่น้องมาซอย Neeramon เก็บเนี่ย ซอยเก็บเนี่ย เก็บแต่พอกินเนาะเฮาไว้ โอ้ยคุณน่ะ กินหมากมันสิลวกหมากมันกินมึงมันนี่ เขาบอกว่าแซ่บนะหมู Neeramon เขากิน Neeramon บ่เคยกินหมากมันกินแต่ยอดมันพี่น้องอะนะ เยอะๆ มาพี่น้องมาซอย Neeramon เก็บ เป้าเก็บเป้าเมื่อเฮาเดี๋ยวเขาแข่งกีฬาเดี๋ยวเขาขี่จักรยานแข่งมาแล้วเฮาสิบ่ได้ เมื่อง่าย Neeramon บ่ค่อยกินหมากมันนี่หมากมัน ขี้บ่ออก ตดบ่ออก <laughs> ท้องอืดท้องเฟ้อ มาเอาไปกินพี่น้องเนี่ยยาระบายอย่างดีเลยเนี่ย ตอกด้วย สะเดาฝรั่งขี้บ่ออก <laughs> งามคักพี่น้องเลย ยอดมันยังบ่ค่อยใหญ่ปานใดกำลังอ่อนๆ วัวรั่ววัวรั่วมามาเอาไปกิน กลับบ้านเรา รักรออยู่นะเพื่อนๆเก็บแล้วแล้วก็เมื่อตัวเฮา ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติชมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขสนุกสนานเบิกบานในทุกๆวันด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า Neeramon พอแล้วเก็บพอแล้ว สะเดาฝรั่ง เอาพอกินพี่น้องเอ้ยนี่ ได้ถุงน้อยนั่งเลย <laughs> ถุงน้อยนั่งหัวต้านลวกลงมากันหน่อยเดียวเนาะ ไปเมื่อพี่น้อง อ่ะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำพุทธพุทธจะเป็นไร่องุ่นเด้อเพื่อนๆแล้วก็บ้านตากอากาศ Neeramon เคยเอาลงคลิป ไปแล้วเนาะหลายคลิปแล้วจ้ะ ของปีที่แล้วเนาะ ไปบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ เป็นไงน้ำกำลังขึ้นพี่น้องเลย บรรยากาศ โอ้ที่เก็บหอย เขาเจ้าปลูกหญ้าขายประเทศเนี่ย ปลูกหญ้าให้แกะให้แพะให้งัวให้ควายกินพี่น้อง จักบ่เคยเห็นควายหรอกเห็นแต่งัว <laughs> พวกแกะพวกแพะอะไร พวกไร่พวกฟาร์มเขาเจ้า ไปกลับบ้านกันละ